สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีเรื่องร้อนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ก็ไม่พ้นในเรื่องของนายกหญิงของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีคนเนี่ยจองกฐินตรวจสอบกันเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินของเธอ ซึ่งก็มีคนรวบรวมบอกว่ามีอย่างน้อยเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ บริษัทและมูลค่ารวมๆไม่มากไม่น้อยค่ะ แค่ แปดพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ และหนึ่งในนั้นที่ถูกโฟกัสมากๆเลยก็คือเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับสนามกอล์ฟอัลไพน์นะคะ อันนี้คนจองกฐินบอกว่าจะต้องตรวจสอบและอาจจะมีปัญหาเรื่องจริยธรรมตามมาหรือเปล่า เพราะว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ธรณีสงฆ์ มีการเปรียบเทียบไปถึงกรณีของคุณปารีณาเลยนะคะ ว่าอาจจะเจอแล้วก็ตกเก้าอี้แบบนั้นหรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยอยู่กับคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะคะ ซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่ประวารณาตัวแล้วว่าจะตรวจสอบคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะ ไปพูดคุยกับคุณเรืองไกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เตรียมการตรวจสอบยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมข้อมูลมาหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่ยื่นเรื่องของ สี่สิบ สวยื่นคุณเศรษฐาเนี่ย ผมก็คิดว่าคนต่อไปน่าจะเป็นคุณแพทองธารนี่แหละ
อืม
นะครับแล้วก็คาดคาดการได้ถูกต้องนะครับ ก็เก็บเก็บข้อมูลมาอยู่ตลอด
ข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยพบอะไรที่คิดว่าสุ่มเสี่ยงบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่ปรากฏในในสื่อนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่สาระสำคัญเนี่ยต้องไปดูที่รัฐธรรมนูญ
อืม
เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์ เรื่องของจริยธรรมนะครับ แล้วก็ดูแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสองครั้งหลังเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็ทำให้นักการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสว สส รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะต้องภาวะพะวงกันพอสมควร
อืม
นะครับ และหนึ่งในนั้นก็มีนายกคนใหม่ด้วย
ค่ะ มีตรงไหนที่จะชี้จุดได้บ้างไหมคะ พอจะชี้จุดได้ไหม มีตรงไหนที่เราพบว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ
คือสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วเนี่ยนะครับ ที่ผมเห็นนะ
ค่ะ
กับที่ออกในในสื่อสาธารณะไม่ว่าจะทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมีข้อที่ไม่เหมือนกันอยู่
อืม
นะครับ คนที่พูดไปถึงสองสามประเด็นน่ะ ผมเห็นมากกว่านั้น
ค่ะ
นะครับ แต่ก็จะรอจนกว่าคำวินิจฉัย ตัวจริงนะครับที่ขึ้นเว็บศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเราถึงจะเอามาใช้ประกอบ
อืม
ตอนนี้เราถอดเฉพาะส่วนที่สื่อต่างๆเอาออกมาใช้
ค่ะ
คำวินิจฉัยของนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของการยุบก้าวไกล แล้วก็บวกด้วย นะครับคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีจริยธรรม ซึ่งผมมีอยู่ในมือเนี่ยเจ็ดคดี
อืม
นะครับเป็นองค์ประกอบ เรียกว่าก็คือ ไม่มีโอกาสได้ได้ ฮันนีมูนนะครับ
อืม
ขึ้นมาก็จะต้องถูกตรวจสอบแล้วก็รวมทั้ง คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ด้วย
ค่ะ อันนี้
ก็ต้องดูครับ
ค่ะ ช่วยขยายสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามีประเด็นอะไรบ้าง ชี้ประเด็นให้เห็นสักนิดหนึ่ง คือตอนนี้คนก็พุ่งเป้าไปเรื่องเกี่ยวกับสนามกอล์ฟอัลไพน์ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่คุณเรืองไกรบอกว่ามีมากกว่านั้น อะไรคะที่มากกว่านั้นนะคะ
เออบอกบอกไปเดี๋ยวมีคนขโมยการบ้านนะ
<laughs> อาจจะบอกสักนิดหนึ่งคนจะได้ติดตามได้ว่า
<laughs>
เอ๊ะ มันประเด็นไหนนะที่มันน่าจะกลายเป็นปัญหา
เอาอย่างนี้ ไปไปดูรัฐธรรมนูญที่ที่ศาล วางขึ้นมาเนี่ยนะหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ดี
ค่ะ
นะครับหนึ่งหกศูนย์ก็ดีการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับในเรื่องของหนึ่งแปดเจ็ดอ่ะผมพูดถึงหนึ่งแปดเจ็ด
อืม
ลึกลงไปหน่อย
ค่ะ
เรื่องจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ อันนี้มันมันจะเป็นองค์ประกอบหลัก นะครับ ซึ่งในจำนวนยี่สิบกว่าบริษัทที่สำนักข่าวอิศราเนี่ย
ค่ะ
เปิดออกมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบ อันนี้กันเนี่ยผมเองจะต้องขอ ขอเอกสารเหล่านี้เนี่ยนะครับ มาประกอบอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะต้องไปดู บริษัท ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีชื่อไม่ว่าจะเป็นตัวนายกคนใหม่หรือคู่สมรสนะครับว่ามีเคยทำอะไรแล้วก็ เคยดำรงตำแหน่งอะไรมา จำได้นะฮะ
อืม
ผมถามปปช.ไปว่าการเป็น รองประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาใช้ครับ
อืม อืม ถ้า ถ้า ถ้าอันนั้นเป็นปัญหานี่เหมือนกับตกม้าตายแบบไอ้นี่หรือเปล่า
ตกก็ก็ อาจจะตกหลายครั้งนะฮะตกหลายครั้ง
ตกหลายครั้งเลยเหรอคะ?
แล้วก็ของนายกสมัครในครั้งเดียวเรื่องทำกับข้าว
เออ
ของนายกสมชายเรื่องเรื่องถือหุ้นสัมปทานแต่ท่านถูกยุบยุบพรรคไปก่อน
ค่ะ
นะครับ หลายหลายคนเนี่ยมันมันก็หลายหลายประเด็นแต่ของนายกคนใหม่ มีมีข้อพิจารณาค่อนข้างมากเนื่องจากกฎหมายใหม่ออกมาแล้วก็
อืม
ศาลทั้งสอง นะครับก็คือศาลฎีกาและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้วางแนวเนี่ย นะครับค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับตีความเนี่ยได้กว้างมาก
อืม
การประพฤติ นะครับการให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงบิดเบือนข้อมูลมันอยู่ในจริยธรรมหมดเลย
อืม ทีนี้ที่คุณเรืองไกร
วันนี้
ค่ะ
ครับ
ที่รวบรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะ คิดว่าจะไปยื่นได้เมื่อไหร่คะ
ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะนะผมรอคำวินิจฉัย
ค่ะ
นี่ในในในแฟ้มเนี่ยผมแยกให้เป็นชื่อเฉพาะเลย
อืม ค่ะ
นะครับคือชื่อแพทองธารชินวัตรเนี่ยแยกเป็นโฟลเดอร์แยกต่างหากเพราะข้อมูลค่อนข้างเยอะเก็บมาหลายเป็นหลายเดือนแล้วล่ะ
อืม
นะครับอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างแล้วก็รวมทั้งลิงก์ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของ ตัว คุณอุ๊งอิ๊งของ ของเอ่อ เอ่อพรรคก็ดีนะครับการที่เคยปราศัยหาเสียง
อืม
แล้วมี มา กับคำนะครับว่านั้นเป็นการหาเสียงอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
ทีนี้การยื่นเนี่ยก็อาจจะต้องยื่นไปที่ ถ้าเรื่องคุณสมบัติเนี่ยยื่นไปที่กกต.
อืม
ถ้าเป็นเรื่อง จริยธรรม อีกด้านหนึ่งก็อาจจะยื่นปปช.คู่ขนานกันได้
อืม
นะครับอาจจะไม่ต้องรอคำวินิจฉัย
ค่ะ เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็คำวินิจฉัยศาลออกมา
ค่ะ
อะไรนะฮะ
เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนกับการรวบรวม อ่า พยานหลักฐานเพื่อที่จะร้องในครั้งเนี้ยค่ะ
ก็ ในในสิ่งที่เคยทำมาอย่างเคสของนายกสมัครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ตอนเคสเรื่องเอ่อการซื้อขายหุ้นนอกตลาดเนี่ยแล้วมันมันก็ชัด นะครับ กรณี อย่างที่การถือหุ้นสัมปทานสมัยรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ นะครับการถือหุ้นสื่อสมัยรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเห็นข้อมูลนะครับมีหลายกรณีเนี่ยผมร้องไป ที่ศาลเลยนะศาลไม่ต้องสืบพยานก็มี
ค่ะ
นะครับ อันนั้นเป็นคดีความกับกรมสรรพากรด้วยศาลตัดสินเลย
อืม อืม
อันนี้ก็พยายามที่จะรวบรวมข้อเท็จจริงให้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเป็นตำแหน่งสำคัญ ต้องให้เกียรตินะครับเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราจะไปร้องสุ่มสี่สุ่มห้าร้องเพื่อให้มันก่อความรำคาญไม่ให้ทำงานได้นี่มันก็ไม่เหมาะ นะไม่สมฐานะนะว่า
อืม ค่ะ
ว่าง่ายๆ
อืม แต่ตอนนี้มันก็เหมือนมีคนวิจารณ์เหมือนกันว่า โอ๊ย เขายังไม่ทันทำหน้าที่เลย จะร้องเขาแล้วเหรอ อะไรอย่างงี้
มันเป็นเรื่องเอ่อการทำที่เกิดขึ้นก่อนและมันยังต่อเนื่องมาจนถึงวันรับตำแหน่งแล้วก็
อืม
จะตั้งครม.ด้วย
ค่ะ
พอตั้งแล้วก็คงเข้า นำเข้ากราบบังคมทูลถวายสัตย์ปฏิญาณแถลงนโยบายแล้วเริ่มปฏิบัติหน้าที่อันนี้เราก็ทำคู่ขนานกันไป มันก็เป็นการตรวจสอบถ่วงดุลธรรมดา
อืม
นะครับ ความมั่นใจของผมในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยรวมทั้งข้อกฎหมายเนี่ยมันก็มีระดับหนึ่ง แต่การชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอันนี้ก็คงจะ ใช้คำวินิจฉัยเนี่ยไปบอกว่าทำได้เลยเนี่ยคงไม่ใช่เพราะเป็นประเด็นที่ยังไม่เคยมีการวินิจฉัยมานะครับ
อืม ค่ะ ที่มันอาจจะมีคนเหมือนกับว่า ปรามาสนิดหนึ่งบอกว่า เนี่ยเป็นนักร้องรับงานใครมาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รับงานประชาชนเนี่ยแหละครับ ก็ทำให้ประชาชนผมก็พูดเสมอว่าผมร้องเนี่ยร้อง
อืม
ร้องต่างๆคือฟ้องประชาชนอ่ะท่านตัดสินยังไงก็แล้วแต่ท่านมีกำลังภายในจะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรเนี่ยอันนี้ผมมีหน้าที่นะครับแล้วก็บอกว่าท่านต้องแก้ข้อกล่าวหา
อืม
นะครับ
ค่ะ คุณ
เราไม่จำเป็นต้อง ไอ้เขียนหนังสือส่งไปรษณีย์หรือไปเองบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ เหลือบากว่าแรงหรอกนะครับผมมีเวลาว่างพอแล้วก็ไม่ได้ใช้สตุ้งสตังค์เยอะ
อืม อืม
ใช้มันสมองใช้ใช้สิ่งที่อยู่ในในมันสมองใช้ไปยังไงมันก็ไม่หมดนะฮะเรื่องพวกนี้
ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณเรืองไกรก็ตรวจสอบคนมีอำนาจมาหลายครั้งนะคะ ได้ผลมาแล้วก็หลายหน คราวนี้นี่คิดว่าจะได้ผลไหมคะ?
อันนี้ถ้าถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆเนี่ยอันนี้น่าจะมีน้ำหนักมากที่สุด
ค่ะ อืม
เท่าที่เคยมีมา
อืม
นะครับอันนี้ผมบางเรื่องเนี่ยเราเราก็จะไม่ลงไปอย่างที่ใน ใน ฐานะเขาพูดถึงเรื่องการเข้าเรียนจุฬาเรื่องอะไรเนี่ยผมว่ามันมันไกลเกินเหตุไป
ค่ะ อืม
อันนี้เราพูดถึงตั้งแต่เข้ามาจากหัวหน้าครอบครัวผมก็ยังไม่ได้ให้ น้ำหนักมากแต่พอเป็นหัวหน้าพรรคนะหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นพรรคใหญ่ นะครับแล้วเป็นพรรครัฐบาลแล้ววันนี้มาขึ้น ตำแหน่งใหญ่เลยนะครับกระโดดปุ๊บขึ้นเป็นนายกเลยไม่ผ่านรัฐมนตรีไม่เคยผ่านสสไม่เคยเป็นสว
ค่ะ อืม
ไม่เคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้ก็ต้องให้ให้ความสำคัญ
ค่ะ
นะครับ
คือถ้าฟังจากที่คุณเรืองไกรพูด
จะจะไปถือว่าอายุน้อยไม่ได้ ฮะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าฟังจากที่คุณเรืองไกรพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับเชิญ
สรุปได้สักประมาณสัก สองสาม ประเด็นเนาะว่าน่าจะเป็นจุดสลบหรือจุดตายของทางคุณ เอ่อ แพทองธารเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือการถือหุ้นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องขัดกันของผลประโยชน์ อย่างที่สองคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช่ไหมคะ อย่างที่สามก็คือปัญหาเรื่องที่ไม่ปฏิบัติตามคำสัญญา
ครับ
สรุปถูกไหมคะ?
ก็ก็เป็น ส่วนประกอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่หัวใจของมันเนี่ยมันมีมันมีกฎหมายอยู่มาตราหนึ่งที่
อืม
วันนี้ถ้าพูดไปเนี่ยอาจอาจอาจจะมีคนเนี่ย นะครับต้องรับเคราะห์ไปด้วยอีกเยอะ
อ๋อ
นะครับการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย นะครับมันมีเงื่อนไขหลายประการ คนแรกที่เข้ามาเนี่ยตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ดูในเรื่องที่ดินที่ขายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีคนไปกล่าวหาท่านมีเงินฝากนู่นนู่นนี่กันนะมันก็เป็นคำกล่าวหาลอยๆก็ถูกฟ้องไป
ค่ะ
นะครับของนายกเศรษฐาเนี่ยก็ถูกกล่าวหา นะครับหลายๆเรื่องแต่ท่านก็มามีปัญหาตอนตั้งคุณ พิชิตนะครับซึ่งศาลก็เขียนเขียนให้เห็นแล้ว
อืม
จากที่ศาลเขียนให้เห็นนี่แหละมันก็เลยเป็นปัญหาต่อเนื่องกันมาเพราะคำวินิจฉัยมันเป็นเด็ดขาดผูกพัน ผูกพันนายกคนใหม่ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าชี้ออกไปเนี่ยทุกคนก็เห็นแหละครับ คือมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอยู่
ชี้มาเลยค่ะ <laughs>
เอาไว้อันอันนี้ถ้าร้องเนี่ย
ชี้มาเลยสักนิดหนึ่งค่ะ <chuckles>
เรื่องนี้ถ้าร้องอาจจะต้องไปเองนะครับเพื่อให้ให้สื่อได้เห็นพร้อมๆกัน
อา อืม อะถ้าถ้าถ้า
นะครับ ผมผมรู้หรอกว่า
ค่ะ ถ้ามั่นใจเนี่ยเราคิดว่า คุณอุ๊งอิ๊งนี่เหมือนกับจะมีเวลาสั้นในการบริหารเหรอคะ ใน ในมุมมองของคุณเรืองไกร ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราไปยื่น
คืออย่างนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่ผมดูอยู่นะ คนอื่นยังมองไม่เห็นเพราะ
ค่ะ
ดูจากคนพูดคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ ขณะนี้กันเนี่ยก็น่าเสียดายตรงนี้ณวันนี้ผมเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่ง ผมมีช่องทางเดียวก็คือยื่นไปที่กกตหรือปปชนะครับการยื่นไปที่กกตเนี่ยกกตต้องไต่สวนข้อเท็จจริง อันเนี้ยจะต้องใช้มาตราเก้าสิบสาม นะครับจะใช้เก้าสิบสองโดยคณะกรรมการเห็นเลยไม่ได้ นะครับอันนี้เนี่ยเนี่ยข้อกฎหมายที่เคยถกเถียงกันมานี่ผมก็ใจ นะครับแต่อีกช่องทางหนึ่งเนื่องจากความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับสสห้าสิบคนหรือสว ยี่สิบคน ก็เข้าชื่อได้ถ้าเข้าชื่อเลยเนี่ยก็ไปที่ ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงนะฮะโดยผ่านประธานของแต่ละสภา
อืม
อันนั้นเนี่ยมันมันก็จะเร็วกว่าแต่ปัญหาคือองค์ประกอบเนี่ยคือเขาเห็นหรือไม่ซึ่งถ้าท่านสังเกตดูอ่ะไม่ไม่เห็น หรือถ้าเห็น จะกล้าทำหรือเปล่า อย่างสสห้าสิบคนเนี่ยวันนี้ถ้าจะหวังว่าพรรคฝ่ายค้านคือ พรรคก้าวไกลซึ่งเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ก็คงจะ ไม่รู้ว่าอยากจะทำอีกหรือไม่
อืม
เพราะเคยเคยร้องอย่างประเด็นของของคุณศักดิ์สยามขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะฮะ เคยทำ นะครับแต่ตอนหลังมาก็เหมือนกับจะไม่ค่อย จะไปหาศาลรัฐธรรมนูญเท่าไหร่นี่สวเข้ามาใหม่ก็ไม่น่าจะมีองค์ความรู้เพียงพอ เพราะพื้นเพแต่ละคนในยี่สิบกลุ่มที่ตรวจดูเนี่ยจะเอารายชื่อทั้งหมดมานั่งอ่านมาดูเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมาไม่ไม่น่าจะ เอ่อ เข้าใจข้อกฎหมายเพื่อไม่เข้าใจข้อกฎหมายจะไปแสวงหาข้อเท็จจริงมาประกอบคำร้องเนี่ยไม่น่าจะทำได้
เราเราจะส่งข้อมูลไปไหมคะเพื่อเพิ่มช่องทางใน
นะครับก็ต้องรอไปที่กกต
ในเรื่องการยื่นคำร้องอะค่ะ
คือถ้าเขาไม่เข้าใจเราให้เขาไปเนี่ยก็เหมือนเขาเอาการบ้านเราไปทำนะครับ
<chuckles>
ปัญหาก็คือเวลาเขาไปชี้แจงไปให้ถ้อยคำหรือไป ยื่นคำแก้ข้อกล่าวหาหรือยื่นคำแถลงปิดคดีเนี่ยเขาจะทำได้ดีแค่ไหน
ค่ะ อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นของของคนเดิมเนี่ยวันนี้คนเดิมก็ไม่อยู่แล้วนะครับนี่มาใหม่ก็ใหม่ใหม่มากๆเลยเป็นสวที่มีประสบการณ์หลากหลายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไอการจะเห็นกฎหมายมหาชนเห็นกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังน่าเชื่อว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ ค่ะ อยากจะให้คุณ
ผมอาจจะต้องไปเองนะไปกกตเองว่าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
ค่ะ อืม อยากให้รบกวนคุณเรืองไกรสรุปอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าจุดตายจริงๆที่เราบอกว่ามีข้อมูลที่มันเหมือนกับมีหลักฐานมากที่สุดเท่าที่เคยทำมา มันคืออะไรคะ
ก็ ข้อกฎหมายเนี่ยนะครับในรัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็ดีมาตรฐานจริยธรรมก็ดีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีคำพิพากษาศาลฎีกาจริยธรรมก็ดี
ค่ะ
บวกกับข้อเท็จจริงที่เก็บมาเนี่ยมันเข้าหมด
อืม
เข้าองค์ประกอบหมดเลย
ค่ะ ยกสัก สองสามข้อเท็จจริงได้ไหมคะที่เข้าองค์ประกอบ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้ใช้ใช้กระดาษเยอะหน่อย ยังไงนะฮะ
ยกสัก สองสาม ข้อเท็จจริงได้ไหมคะที่ว่าเข้าองค์ประกอบค่ะ
ก็เอาเอาเอาข้อเท็จจริงที่คนก็พูดกันในในโซเชียลนั่นก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมองไม่ลึกอย่างที่ผมเพราะว่าธรรมชาติของผมคือผมเป็นนักตรวจสอบอยู่แล้วเป็นนักบัญชีอยู่แล้ว เราเราจะตรวจสอบได้ลึกกว่า
อืม
นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าคนอื่นเขาเขาทำไม่ได้นะนะฮะแต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดไปแบบคนนั้นพูดทีคนนั้นพูดทีคนนั้นเขียนคนนี้ก็เอามาเล่าต่ออะไรเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันไป คือไม่ได้ทำการบ้านด้วยตัวเองอ่ะ
อืม
แต่นักตรวจสอบเนี่ยเราเราจำเป็นแล้วเราต้องระมัดระวังว่าเราไม่เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยไปร้องเขา นะครับแล้วเราก็ต้องไม่เอาข้อมูลที่มันไม่ใช่สาระสำคัญ นะไปทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเสียเวลาเวลา มันมันต้องมีปัจจัยสมควรเหตุนะสมควรแก่เหตุเนี่ยเป็นการร้องแล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมาบอกว่าเออผมไม่รู้กฎหมายฉันอายุยังน้อยเนี่ยมันมันอ้างไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าถือเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อตัวเป็น ตัวผู้ถูกร้องเป็น ถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยองค์คณะเวลา องค์คณะรัฐมนตรีเนี่ยเวลาถูก สิ้นสภาพก็จะไปพร้อมกับนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะเรามีรัฐมนตรีอื่นอีกเยอะแยะเนี่ยเราไม่จำเป็น นะครับอันนั้นค่อยมาว่าทีหลังได้
อืม
ไม่งั้นเรื่องมันก็จะยืดยาว
ค่ะ
สิ่งต่างๆควรจะตัดสินใจถ้า นายกคนใหม่เนี่ยรอดข้อกล่าวหาไปได้ก็ถือว่าท่านก็ถือว่ามีอภินิหารพอสมควรแหละ
<chuckles>
นะ
อ๋อ อภินิหารเลยเหรอคะ ถ้ารอด แสดงว่ามั่นใจว่าไม่น่าจะรอดเหรอคะ?
ถ้ารอดนะก็มีอภินิหารพอสมควร
อืม ค่ะ แล้วถ้าเราได้
เวลาผมเขียนเนี่ย ครับ
ค่ะ
เชิญนะ
ค่ะ ถ้าเราได้คำวินิจฉัยฉบับเต็มของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย คิดว่าใช้เวลาอีกสักเท่าไรถึงจะไปยื่นได้ เดือนหน้าหรืออะไรยังไง มันพอเป็นไปได้หรือเปล่า?
ไม่น่าจะเกินเดือนหน้าหลังจากตั้งครม.เสร็จก็ก็ก็น่าจะดำเนินการได้
อืม
เพราะเราต้องเผื่อเวลาให้
ค่ะ
กกต.เนี่ยไปขอ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราร้องเรื่องคุณสมบัตินะ
ค่ะ
เราต้องให้กกต.เนี่ยไปขอไอ้ สำเนาเอกสารของเราเนี่ย จากต้นต้นทางด้วยนะอีกครั้งหนึ่งเขาจะเชื่อของผมทั้งหมดเลยไม่ได้
อืม ค่ะ
นะเพราะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคุณเรืองไกรไปดัดแปลงเอกสารหรือเปล่าอะไรตัดตอนออกไปหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องบอกให้เขาขอซึ่งมันเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับวิธีการการสอบข้อเท็จจริงการตั้งกรรมการอนุกรรมการสอบอันนี้เราคุ้นเคยกับกับหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วไม่ไม่ต้องห่วงนะ
อืม
แล้วก็ก็ไม่ต้องตกใจตัวท่านนายกมีหน้าที่บริหารราชการก็ทำไปไม่ต้องตกใจว่าโอ้คุณเรืองไกรจ้องตั้งแต่ วันแรกๆเลยเหรอบอกไม่ใช่จ้องมานานแล้วนะฮะ
<chuckles>
นะครับก็ก็เห็นแล้วว่าความเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
ค่ะ
ความต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในบัญชีเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วล่ะวันหนึ่งเนี่ยก็คงได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนะครับแล้วก็ได้จริงๆได้จริงๆก็ต้องดูว่าท่านมีอะไรหรือไม่
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณเรืองไกรคะ
ครับผมยินดีครับก็คอยติดตามนะฮะแล้วยังไงก็บอกพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ประเด็นนะคะ พอสมควรนะคะ สรุปเลยนะคะ ก็คือน่าจะยื่นแบบ
ครับ
สอง ส่วน ก็คือคู่ขนานกันไป ยื่นไปที่กกต.ว่ามีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ ซึ่งอย่างหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติที่แพลมๆออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาก่อนในเรื่องของการเป็นประธานกรรมการซอฟต์พาวเวอร์นะคะ อันนั้นหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็จะยื่นไปที่ปปช.ซึ่งเป็นปัญหาเรื่องของจริยธรรมนะคะ อันนี้นี่ก็มีหลายประเด็นนะคะที่อยู่ซึ่งคุณเรืองไกรก็อุบไว้ก่อนยังไม่ได้มีการพูดแต่ว่ามั่นอกมั่นใจว่าคราวนี้เนี่ยมีหลักฐานมากกว่าทุกๆครั้งที่เคยยื่นเลยนะคะ คุณเรืองไกรนี่เคยประสบความสำเร็จในการยื่น ร้องคุณสมัครนะคะชิมไปบ่นไปมีการรับรายได้ขัดรัฐธรรมนูญตอนนั้นก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปก็ถูกตั้งฉายาว่าเป็นแจ็คล้มยักษ์อะไรประมาณนั้นเลยนะคะคราวนี้บอกมีเรื่องที่มันชัดเจนกว่าทุกๆครั้งที่เคยทำมาด้วยนะคะแล้วพูดทิ้งท้ายเมื่อสักครู่บอกว่าอาจจะมีแต่อภินิหารเท่านั้นนะที่จะทำให้รอดได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อและนี่ก็เป็นเรื่องที่เรามาพูดคุยนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยมีการจองกฐินตรวจสอบนายกรัฐมนตรีอย่างเข้มข้นเลยส่วนผลจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อค่ะ